สวัสดีครับผมมาพบกับผมนะครับเซลล์สอง isuzu พี่หวนมอเตอร์สาขาเพชรเกษมร้อยแปดนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก่อนที่เราจะมาเริ่มรีวิวตัวรถกันนะ จะมาตอบคำถามของท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ผมว่าพอดีว่าเจอคำถามหลายคนมากๆนะครับ ถามว่าเอ่อจองแล้วได้รถเลยไหมรถมาหรือยังรถมีไหมบอกก่อนเลยนะครับนะนะครับ ผมว่าตอนนี้นะ ลูกค้านะถ้าเกิดว่าอยากได้รถเร็วนะครับผมก็ต้องรีบจองให้เร็วนะครับ เพราะว่าช่วงนี้รถขาดนะครับผมขาดทุกที่นะครับ ตอนนี้ลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี ของผมนะที่จองเข้ามาก่อนหน้านี้นะครับผมก็กำลังรอรถกันอยู่เหมือนกัน เพราะว่ารถมันขาดจริงๆนะครับช่วงนี้นะ ถ้าลูกค้าหรือผู้ติดตามท่านใดสนใจนะครับผมแนะนำจองเข้ามาก่อนนะครับผมแล้วก็ต่อคิวนะครับท่านจะได้รถเร็วขึ้นนะ ถ้าเกิดยังไม่รีบจองนะครับผมท่านก็จะไม่ได้รถนะ อันนี้ผมแจ้งไว้ก่อนนะครับผมอันนี้คือตอบคำถามของทุกท่านนะครับ อ่าต่อมานะต่อมาเรามาเริ่มต้นเข้ารายการกันเลยดีกว่านะครับผมรถที่ทุกท่านเห็นกันอยู่ด้านหลังผมตัวนี้นะครับผมคือ Isuzu D-Max V-Cross ตัว M นะครับ สามจุดศูนย์ ตัว โฟร์ Wheel นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้เป็นตัวสีขาวมุกนะครับราคาค่าตัวของเขานะครับจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับตัวสีขาวมุกนะและลดลงมา เจ็ดพัน บาทนะครับผมก็คือจะมี สีอะไรบ้างนะมีสีเทาแลมโบสีดำสีบรอนซ์เงินสีน้ำเงินนะครับผมและสีส้มนะมีห้าสีนะครับผมซึ่งตัวห้าสีตัวนี้นะครับราคาจะลดลงมา เจ็ดพัน บาทนะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทนั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้าตัวห้าสีตัวนี้นะ ต่อมานะครับต่อมาสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมภายนอกภายในเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวตามมาชมทางด้านนี้เลยเชิญเลยครับ เอาละครับตอนนี้เราอยู่กับเจ้า Isuzu D-Max V-Cross ตัว M เครื่อง สามจุดศูนย์ โฟร์ Wheel ตัวนี้กันแล้วนะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัวสีขาวมุกนะย้ำราคาอีกครั้งนะครับผมว่าราคาค่าตัวของเขานะครับจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับตัวสีขาวมุกนะเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับเพราะคันนี้เดี๋ยวต้องไปส่งที่ระยองนะครับผมอีกไม่นานนี้นะต้องรีบไปแล้วนะครับเรามาเริ่มต้นจากกระจังหน้าก่อนเลยกระจังหน้าของเขานะครับจะเป็นแบบสองครีบแบบนี้นะครับผมตัวสีเป็นแบบ two-tone นะด้านบนนะครับจะเป็นสีเทาเอ่อจะเป็นสีดำนะครับผมดำออกเทาๆนิดนึงนะครับผมเป็นแบบประกายมุกด้วยนะและด้านล่างนะครับจะเป็นโครเมียมรมดำนะครับผมสวยงามมากๆเลยตัวโลโก้ Isuzu นะครับจะเป็นสีโครเมียมนะครับผมด้านข้างนะครับจะตกจะตกแต่งด้วย Kevlar นะครับผมทั้งซ้ายและขวาเลยนะให้ดูชัดๆก่อนนะครับสวยงามมากๆเลยหน้า V-Cross นะครับผม ต่อมานะครับต่อมาไฟหน้านะครับจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับตัวโคมไฟเป็นตัวโปรเจคเตอร์นั่นเอง ด้านล่างนะครับจะประกอบด้วยไฟเลี้ยวนะครับและไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี มีมาให้ในรุ่นนี้นะครับผมต้องมีมาให้อยู่แล้วเพราะรุ่นนี้คือตัวท็อปสุดของ V-Cross แล้วนะครับ ต่อมาต่อมาด้านล่างนะครับผมด้านล่างก็จะมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์รอบคันนะครับสี่จุดนะด้านหน้านะหนึ่ง สอง สามและก็สี่นั่นเองนะครับตัว V-Cross นะครับตกแต่งนะครับผมด้านหน้าของเขาเนี่ยจะมีกันชนหน้านะครับผมเป็นสีเทาดำนะครับแบบนี้นะสวยงามมากๆเลย ต่อมานะครับต่อมา มาที่ด้านข้างกันต่อเลย โลโก้ V-Cross นะครับจะเป็นตัวสีโครเมียมตัวนูนแบบนี้นะ กระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างจะเป็นสีเทาดำแบบนี้นะครับผมตัดกับตัวสีดำด้านนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ built-in มีมาให้นะครับผม บันไดข้างนะครับมีมาให้จากโรงงานเลยนะ สีของบันไดข้างนะครับ ก็จะเป็นสีดำเทาแบบนี้นะครับผมสวยงามมากๆเลย ต่อมานะครับ มือจับประตูเป็นสีดำเทาแบบนี้นะครับผมเทาของเขาเนี่ยจะเป็นเทาแบบประกายมุกด้วยนะ สวยงามมากๆเลยครับตัวนี้ ของแถมที่จัดให้นะครับผมจะเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับผมแล้วก็ตัวคิ้วกันสาดสี่ชิ้นแบบนี้ด้วยนะ ด้านบนนะครับจะมีราวหลังคานะครับผมเป็นสีดำประกายมุกแบบนี้นะครับผมสวยงามมากๆเลยนะ มาจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้ เสาอากาศนะครับจะเป็นสีดำสั้นแบบนี้นะครับผมที่ปัดน้ำฝนนะครับจะเป็นที่ปัดน้ำฝนแบบ built-in นะครับฉีดน้ำในตัวด้วยนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ด้านข้างนะครับ จะตกแต่งด้วยตัวกุล้อนะครับผมเป็นสีดำนะครับผมแบบนี้นะ สวยงามมากๆเลยนะครับ ตัวสติกเกอร์ four wheel diff lock นะครับผมมีมาให้จากโรงงานแบบนี้เลยนะ เป็นแบบลายกราฟิกด้วยนะครับ สวยงามมากๆเลย liner ปูกระบะนะครับ ตัวนี้มาให้มีมาให้จากโรงงานเลยนะ มาพร้อมกับชุดอุปกรณ์ตกแต่งนะครับผมตัวนี้นะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัดกับตัวสีดำประกายมุกนั่นเองนะครับ ด้านหลังกระบะนะครับ มือจับกระบะท้ายนะครับ ผมจะเป็นสีดำประกายมุกแบบนี้นะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังแบบ built-in มีมาให้นะครับ โลโก้ต่างๆนะครับ ทั้ง isuzu D-Max ดี ดี ไอ และตัว M ตัวท็อปตัวนี้นะครับ เป็นตัวนูนสีโครเมียมนะครับผม ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะ กันชนท้ายเป็นกันชนท้ายแบบ built-in นะครับผมมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์อีก สี่ จุดด้านหลังนะ หนึ่ง สอง สาม และก็ สี่ นะครับ ล้อนะครับผมจะเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด สีดำแบบนี้นะครับ รัดด้วยยาง Bridgestone Dueler นะครับ ขนาดนะครับผม สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นั่นเอง สวยงามมาก ๆ เลย ทีนี้เราไปชมภายในกันต่อเลยเชิญเลยครับ เอาละครับ ต่อมาเราไปชมภายในกันต่อเลยนะครับ ต้องรีบทำเวลาแล้วนะครับ เพราะว่ากำลังจะเลยฤกษ์ลูกค้าแล้ว เริ่มต้นนะครับผมเริ่มต้นจากตัวกุญแจก่อนนะครับ กุญแจของเขานะครับจะเป็นกุญแจแบบ Immobilizer นะครับผมจะประกอบไปด้วยตัวล็อกประตูตัวปลดล็อกและตัวสตาร์ทรถระยะไกลนั่นเองนะครับผมตัวพวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัยพวงมาลัยแบบหุ้มหนังสีดำนะครับเดินด้ายด้วยตะเข็บสีน้ำตาลแบบนี้นะครับผมมาพร้อมกับตัวฟังก์ชันนะครับตัวบังคับวิทยุนะครับแล้วก็ตัว cruise control มีมาให้นะ หน้าจอนะครับจะเป็นหน้าจอ touch screen ขนาด เก้า นิ้วนะครับผมสามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ต่อ Apple CarPlay และมี Navigator ในตัวด้วยนะครับแอร์จะเป็นแอร์แบบอัตโนมัติแยกซ้ายขวานะครับผมมาพร้อมกับตัวตัวนี้ครับ Power Outlet หนึ่ง จุดนะ แล้วก็จะมีตัวเสียบ ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ อย่างละหนึ่งจุดนะครับ ตัววาล์วตัวนี้จะเป็นวาล์วปรับระดับ โฟร์ wheel นะครับผมเป็นตัวขับ สอง ขับ สี่ และขับ สี่ แบบ low นั่นเองนะครับ เกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับผมสามารถตบเป็นเกียร์ manual ได้ด้วยนะ ระบบต่างๆที่มีมาให้นะครับ ก็จะเป็นระบบทางลาดชันนะครับผมตัวเปิดปิด diff lock และตัวเปิดปิดเซ็นเซอร์รอบคันนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวไปเร็วนิดนึงนะครับ ด้านข้างนะครับน่าจะมีระบบป้องกันการลื่นไหลนะครับผมตัว Start Stop มีมาให้นะ ตัวเบาะนะครับเบาะจะเป็นเบาะสีดำนะครับผมสลับกับตัวสีน้ำตาลแบบ Coolmax แบบนี้นะครับ นี่เลย ไปเร็วนิดนึงนะครับผม ต่อมานะครับตัว ด้านหลังนะครับจะมีตัวแอร์หลังนะครับผมแล้วก็จะมีตัว ยู เอส บี หนึ่ง จุดตรงนี้นะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับจะออกรถ isuzu นะครับไม่ว่าจะเป็นกระบะตอนเดียว สอง ประตู สี่ ประตูตัวเตี้ยตัวสูงและรถ พี พี วี อย่าง isuzu Mu X นะครับก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับผมผมจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี Line ไว้ในคลิปคลิปนี้นะครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับผมกดติดตามนะครับก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของผมนะครับและสำหรับในคลิปคลิปนี้นะครับผมเซลล์สองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอกราบสวัสดีนะครับ